หน้าประตูเนี่ยเฮีย
ก็ก็ดีนะใช่
พรุ่งนี้เอาแสดงว่าคืนนี้พี่ลูฟี่อยู่ยาวเลยพรุ่งนี้ไม่ได้ทำงานนะ
ตายแล้วแต่
Double my infinity. twenty fifteen. Let's go back to nineties. Jump around. Yeah, jump up and get down. <laughs> You know this is L D H.
เล่นดีมาผมไม่เล่น
Buckle up, buckle in. Shorty and I'm a G. ない近道、険しい、厳しい。足なんてパンパン、膨らんだ
ใครหนึ่งหนึ่งอยู่อ่ะ
地道にコツコツ気力 like a pump up.
ลูฟี่เหรอไม่ ไม่หมดมีคนจ่ายหมดผมเขียนให้
เฮ้ยไม่เอาน้องสิไปเรื่อยอ่ะ
เฮ้ ยอย่าอย่าอย่ามาใส่แรงที่นี่เลยละกัน แล้วกูจะโดนมันใส่ละ
โอ้ก็นั่นเลย stream ชน stream ขายชนนิ้วอะ
คอมแรงก่อน คอมแรงเอาแน่
เรียบร้อยครับซื้อเขาชนอย่างเดียวเลยตัวเองไม่ได้ขาย เล่นนอกเวลา stream
เอาบังหนึ่งหนึ่งกับไอรอนคุ้มเปล่าวะ
ฮะ
บังหนึ่งหนึ่งหนึ่งกับไอรอน
ไม่คุ้มหรอกถ้ามึงแตกมา ตังค์ไปยี่สิบเลยนะ
เก็บไว้ด้านบัง
อ่า
ลองเชิญกับแม่งก่อน
โดนโดนเมื่อกี้หรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่จำยศมันได้พี่ จำได้กระทั่งยศมัน
เล่นห้องอะไรพี่
พี่สวยพี่พี่สวย
พี่พี่พี่บอย
ฮะ
ไม่ได้ซื้อปาโกเว้ย
ใช่เหรอ
เออ
บอย
เรียก
แอดแอดแอดมินบอกนะ
กูทำไมกูทำไม
ใช่
พี่พี่
ว่าแล้ว
ไอ้พี่เอาเอา
พอมันจะตายใช่ไหม
ไอ้พี่
สอง
แล้วเป็นไงแอดมินเขาโพสต์ลงกลุ่มปะ
หน้าตึกเข้าหน้าตึกเข้า
พี่หน้ามึง
อะไรนะพี่
เขาโพสต์ลงกลุ่มไหมแอดมินอะ
หลังไม้พี่
ไม่
กูชักเล็กกูชักเล็กกูชักเล็ก
ผมผมต้องบอกด้วยซ้ำไป
ไอ้พี่เอาหลังเดียวเลย
ผมขอเขาเอ้ยพี่พี่ดูผมแรกเออ
เอาดิตาย
แรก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  แรก
จะตายจะตาย
ไม่เอาดิ
จะตาย
หลังพวกหลังพวก
เหี้ยสวย
ชั้นสองก็มีนะ
ยิงเซิร์ฟแม่งเลย แอดมินมันทำที่อะไรไม่รู้ตอนนั้นตายเปิดอะ
โอ้โหสองตัวไอ้เหี้ยไม่กูเกือบแตก เกือบแตก
แตกสองปอน
ฟีฟ่าไม่จะออนเวลาครบเนี่ยกูได้เออปลดปล่อยทันที ผม
ทันจริงไหมพี่น็อต
ไม่รู้พี่ยังไม่ได้ลงเลยน้องกำลังลง อาณาบอทนี่หว่าไม่ใช่นะเอออาณาบอท
มาแล้ว
ทันเหรอ
ไม่มี
รถตัวอักษร
เหี้ยไม่เยอะ
สองข้อความสวย
ตายหมดพี่พี่แบบไม่ออโต้อะ
ใช่
เหมือนเหมือนเหมือนที่มันใส่เติ้ลเมื่อวานอ่ะ
ตายปุ๊บอันติเมตเอฟซีอ่ะ มันติเมตเอฟซีอ่ะแค่นั้นแหละ
จำได้เลย เหมือนที่มันไอเติ้ลจะตามยิงใส่มันแล้วก็ไอเติ้ลโดนยิงตายอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเข้าดิเอาเอาโกยัดเอาโกยัด
ไม่ได้คุยเลย
นี่พี่เข้ามาแล้ว และแตกหนึ่ง
ทำอะไรยิงไม่ทัน
และแตกสอง
ของกู
เฮ้ย แล้วมันแล้วแม่งมายืนรอบกันสามสี่คนอะในรอบอะ ไม่รู้มันทำอะไรกันสามคน มาห้าสามคน
ทำไม
ปืนที่เกมยิงบอส
twenty fifteen. Let's go back to nineties. Jump around. Yeah,
ไหนไอรอนแมน
down. <laughs> Y'all know this is.